นี้ก็ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเปิดโครงการดำเนินงานชุมชนยั่งยืน และขอเปิดสถานีตำรวจ ภูธรเมืองศรีสะเกษสภ.ย่อยยั่งยืนบ้านซำณบัดนี้ครับ
ตามที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีได้มีนโยบายให้มุ่งเน้นแก้ปัญหายาเสพติดแบบครบวงจร ภายใต้แนวคิดพื้นที่ปลอดภัย คนรุ่นใหม่ไม่ใช้ยาเสพติด เพื่อให้สังคมไทยปลอดภัยจากยาเสพติดอย่างยั่งยืน สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ภายใต้การนำของพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้สนองนโยบายของรัฐบาล โดยดำเนินการจัดทำโครงการ ชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจร ตามยุทธศาสตร์ชาติขึ้น โดยบูรณาการร่วมกับกระทรวงมหาดไทย สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด กระทรวงยุติธรรม กระทรวงสาธารณสุข และสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานให้เกิดประโยชน์สูงสุด และบรรลุวัตถุประสงค์การสร้างชุมชนเข้มแข็งและยั่งยืน พลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสาม จึงได้นำนโยบายดังกล่าว ประชุมสั่งการให้กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดในสังกัด ให้จัดทำโครงการชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติขึ้นในทันที พลตำรวจตรีสันติเหล่าประทาย ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษ ได้ประสานความร่วมมือไปยัง นายวัฒนาพุทธิชาติ ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเพื่อบูรณาการร่วมกับทุกภาคส่วน สนองรับนโยบาย ตามมาตรการพิทักษ์ลำดวน สองสามแปด สถานีตำรวจภูธรเมืองศรีสะเกษภายใต้การนำของพันตำรวจเอกเทพพิทักษ์แสงกล้า ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองศรีสะเกษ ได้บูรณาการร่วมกับอำเภอเมืองศรีสะเกษโดยนายสมเกียรติศรีขาว นายอำเภอเมืองศรีสะเกษได้ออกคำสั่งอำเภอเมืองศรีสะเกษ เพื่อบูรณาการทุกภาคส่วนให้ดำเนินโครงการ ชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจร ตามยุทธศาสตร์ชาติ สถานีตำรวจภูธรเมืองศรีสะเกษได้จัดประชุมคัดเลือกหมู่บ้านเป้าหมาย โดยได้คัดเลือกบ้านซำหมู่หนึ่งตำบลซำอำเภอเมืองศรีสะเกษจังหวัดศรีสะเกษเป็นหมู่บ้านเป้าหมาย เนื่องจากเป็นหมู่บ้านที่มีการแพร่ระบาดของยาเสพติดเป็นจำนวนมาก และได้จัดทำแผนการดำเนินการคัดเลือกบุคคลที่มีความเหมาะสม มีความมุ่งมั่น ทุกแผนกงาน เพื่อแต่งตั้งชุดปฏิบัติการชุมชนยั่งยืน โดยมอบหมายให้พันตำรวจตรีธนงศักดิ์ยะสูงเนินสารวัตรป้องกันและปราบปรามเป็นหัวหน้าชุดปฏิบัติการ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พันตำรวจเอกเทพิทักษ์แสงกล้า ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองศรีสะเกษ ประชุมเตรียมความพร้อมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อสร้างความเข้าใจในรูปแบบการทำงาน ร่วมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง สาธารณสุขอำเภอ องค์การปกครองส่วนท้องถิ่น และผู้นำชุมชน วันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตรวจเยี่ยมครัวเรือนสืบสภาพชุมชน โดยชุมชนบ้านซำ ตำบลซำ อำเภอเมืองศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษ มีนายศรีทองปัญญาคม เป็นผู้ใหญ่บ้าน มีทั้งหมด สองร้อยแปด ครัวเรือน แบ่งเป็น สิบสอง คุ้ม มีจำนวนประชากรทั้งหมด แปดร้อยหกสิบเก้า คน แยกเป็นชาย สี่ร้อยสามสิบสี่ คน หญิง สี่ร้อยสามสิบห้า คน เมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สถานีตำรวจภูธรเมืองศรีสะเกษ ได้บูรณาการร่วมกับอำเภอเมืองศรีสะเกษและทุกภาคส่วน ทำพิธีการเปิดโครงการชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติ สภ.ย่อยชุมชนยั่งยืนบ้านซำ และร่วมลงนามบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู หน่วยงานและ เอ็ม โอ ยู กรรมการหมู่บ้าน ในวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีนายสำรวยเกตกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ เป็นประธานในพิธี พันตำรวจเอกเทพิทักษ์แสงกล้า ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองศรีสะเกษ เป็นผู้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์โครงการ
ท่านสาธารณสุขอำเภอและก็ผอรพสตนะครับเป็น หัวเรี่ยวหัวแรงใหญ่นะครับขออนุญาตให้ท่านผอรพสตชี้แจงขั้นตอนกระบวนการบำบัดฟื้นฟูในทางสาธารณสุขนะครับ
สำหรับในเรื่องฝั่งของทางสาธารณสุขนะครับ ผมในหน้าที่รับผิดชอบในเขตตำบลซำซึ่งในกระบวนการนี้เราจะทำขั้นตอนเนี่ยในการบำบัดซึ่ง จะใช้สองวิธีแบบผสมผสานนะครับ วิธีแรกคือเรื่องของ ซี บี ที เอส ก็คือ Community Based Treatment นะครับ
ผมนายธนกิจบุญมีสอนผู้การจังหวัดศรีสะเกษท่านรองผู้ว่าการจังหวัดนายสำรวยเกตกุลได้มอบหมายผมในการท่านติดภารกิจในการประชุมที่จังหวัดนะครับในส่วนของการดำเนินการกับทาง ตำรวจนะครับตำรวจกับฝ่ายปกครองนี้ในส่วนของจังหวัดศรีสะเกษนี้ก็ได้มีการบูรบูรณาการการทำงานร่วมกันเป็นอย่างดีนะครับ
มันเป็นนิมิตหมายที่ดีเพราะผมก็เคยเห็นอย่างมากก็ เป็นลูกน้องเป็นอะไรเจ้าที่โรงงานที่ลงมาเล่นเองตั้งแต่ต้นด้วยนะครับ มันก็ทำให้การบำบัดเนี่ยมันถูกว่าตำรวจกับฝ่ายปกครองจะให้บำบัด ได้ร้อยได้ว่าเก่งหรือว่ามีความ เป็นไปไม่ได้
ดิฉันนะคะรัฐบาลนายกองค์การบริหารส่วนตำบลซำยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่โครงการนี้เข้ามาสู่ในส่วนของตำบลซำได้ให้ความกรุณาเลือกตำบลซำของพวกเราในการขับเคลื่อนในการดำเนินการในเรื่องนี้เราก็พร้อมที่จะ สนับสนุนแล้วก็พร้อมที่จะดำเนินการบูรณาการร่วมแล้วก็พร้อมที่จะสนับสนุนในทุกอย่าง
ทำงาน แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะครับทุกวันนี้ เขาก็ไม่ได้ทำงานถึงขนาดนั้นนะครับก็อยากให้ ท่านนายกนะครับที่ได้คุยกันอยู่แล้วว่าได้ตั้งงบประมาณในส่วนหนึ่ง
บ้านซำก็โชคดีตรงที่ผู้นำชุดก่อน วางแผนได้ดี ชุดหลังมาก็ง่ายขึ้นและชุมชนก็เข้มแข็งหัวหน้าคุ้มเข้มแข็งโดยตลอดก็ถือว่าโชคดีที่ได้รับโครงการดีๆจากทางสปเมือง
และในปัจจุบันนั้นการดำเนินงานโครงการอยู่ในขั้นปฏิบัติการ ขั้นต้น ชุดปฏิบัติการโครงการชุมชนยั่งยืน ได้เริ่มดำเนินงานโดย คัดเลือกคณะกรรมการประจำคุ้ม โดยมีตำรวจ เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง สาธารณสุข
ทุกท่านนะครับ ตอนนี้นี่เราต้องร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ในการค้นหากลุ่มเป้าหมายให้ได้ มากที่สุดนะครับ
กิจกรรมประชาคมคุ้ม บันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ครัวเรือน และทำผ้าป่าเบาะแสยาเสพติด
ปัญหาทุกอย่างสำคัญเท่ากันหมดนะสำคัญเท่ากันหมดก็ต้องการแก้ไขแต่อันไหนแก้ไขก่อนแก้ไขได้นะครับยกตัวอย่าง เรื่องเด็กแว้นยกตัวอย่างเรื่องกินขยะนะครับพวกเราก็ดำเนินการนะครับอ่ะลำดับต่อไปเลย
ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนขอมติกับพี่น้องทุกท่านทุกครอบครัวทุกคนที่มานั่งฟังอยู่ณตรงนี้นะครับว่าเราจะขับเคลื่อน คณะกรรมการดำเนินงานฝ่ายปกครองนะครับฝ่ายผู้นำชุมชนฝ่ายครอบครัว ท่านทุกท่านเป็นตัวแทนครอบครัว ว่าจะขับเคลื่อน นำโครงการนี้ ปัญหาที่ยกขึ้นมาทั้งหมดนี้ไปสู่การปฏิบัติและก็ยินยอมเห็นพ้องต้องกันจะขับเคลื่อนการแก้ปัญหาไปด้วยกันก็ขอมติกับทุกท่านว่าจะให้ความร่วมมือ และก็สมัครใจ ยกมือเลยนะครับว่าจะขับเคลื่อนทุกท่านทุกคนจะขับเคลื่อนไปด้วยกันพร้อมกันนะครับยกมือเลยครับอ่ะเป็นความที่ดีครับ ทุกปัญหานะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหายาเสพติดปัญหาอื่นนะครับอันนี้เป็นการแสดงเจตจำนงนะครับหลักความเห็นพ้องต้องกัน ยินยอม จะขับเคลื่อนแก้ไขปัญหาไปด้วยกันทุกคนมีส่วนร่วมนะครับ
กิจกรรมตรวจปัสสาวะเอ็กซเรย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยกลุ่มเป้าหมายในการตรวจนั้น ช่วงอายุอยู่ระหว่าง สิบสาม ปีถึง หกสิบห้า ปี จำนวน หกร้อยหกสิบเจ็ด คน กิจกรรมคัดกรองผู้เกี่ยวข้องกับยาเสพติด โดยมีผู้สมัครใจเข้าร่วมโครงการรวมทั้งสิ้น สิบเก้า คน กิจกรรมรับตัวผู้เข้าร่วมโครงการชุมชนยั่งยืน เพื่อรับการบำบัด โดยมีพลตำรวจโทพนุรัตน์หลักบุญ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสาม ให้เกียรติเป็นประธานในการรับตัวผู้สมัครใจเข้าร่วมโครงการ
กำนันผู้ใหญ่บ้านนายกเทศมนตรีผู้นำชุมชนต่างๆแม้กระทั่งพ่อแม่ก็อ้าแขนรับน้องๆให้เข้ามาสู่อ้อมกอดของของเรานะครับเราจะได้ช่วยน้องๆจะทำให้ชีวิตน้องๆให้ดีขึ้น ท้ายสุดพี่ฝากอยู่สามเรื่องนะครับ สิ่งที่น้องกำลังเผชิญอยู่นะครับ ถ้าน้องไม่สามารถจะปีนผ่านได้ขอให้นึกถึงคำพูดของพี่นะครับ ที่ทุกวันนี้โตมาแล้วทุกวันนี้ก็ยึดสามคำนี้ครับ เวลามีอุปสรรคมีปัญหา มีอะไรต่างๆครับนึกสามคำนี้ครับมุ่งมั่นใฝ่ดีกตัญญูมุ่งมั่นใฝ่ดีกตัญญูมุ่งมั่นใฝ่ดีกตัญญูขอบคุณมากครับ
โดยจัดข้าราชการตำรวจปฏิบัติหน้าที่พี่เลี้ยงน้องเลี้ยงให้กับผู้เข้าร่วมโครงการ เพื่อดูแลผู้เข้าร่วมโครงการอย่างใกล้ชิด
อ้ายกับโตเป็นพี่เลี้ยงเป็นพี่บุญธรรมกันแล้วคันมีปัญหาอิหยังเดือดร้อน หรือว่าอิหยังบอกอ้ายได้เลยโทรหาอ้ายก็ได้เบอร์โทรอ้ายก็ให้ไว้แล้ว มีหยังปรึกษาปรึกษาได้เลย
ก็แม่ก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิไปทางนี้
แต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นอยู่เนาะครับเนาะ
ดีขึ้น
อืมแม่บ่ฮู้บ่ครับว่าเพิ่นไปเข้าโครงการ
บ่รู้
เริ่มมาฮู้เมื่อใดครับ ประมาณจักมื้อล่ะ
บ่รู้เรื่องเลยจ้ะเพิ่น
อ๋อ
อันมานี่วัดก็เลยเพิ่นว่าไปออกไปเล่นวัด
อ๋อออกไปเรียนวัดแต่บ่ได้บอกแม่ว่าไปไส
บ่
อ๋อเพิ่นไปร่วมไปร่วมโครงการนี่ครับนี่เพิ่นไปเรียนวัดลบไปลบมานี่เพิ่นดีขึ้นอยู่เนาะครับเนาะดีขึ้นบ่
ดีขึ้นอยู่
ได้ขอเงินขออิหยังหลายคือแตะกี้บ่
ค่ะบ่ใครขอค่ะ
อ๋อคำ
ขอก็ขอไปซื้อขนมกินเทื่อละ
อืม
สิบบาทห้าบาทสิบบาท
ไปก็ขอไปซื้อแนวอื่นเนาะครับเนาะไปขอไปซื้อยาบ้าเนาะดีใจบ่ครับคุณแม่
อืม ดีใจ
อยากให้เพิ่นเซาตลอดเนาะ
ให้เซาตลอดมันสิดี
ครับ น้องมันคือสิอันนี้อยู่ดอกหาสิเซาเซาได้
กิจกรรมเข้ารับการบำบัดรักษา และฟื้นฟูตามกระบวนการ ซี บี ดี เอ็กซ์ การบำบัดฟื้นฟูโดยการมีส่วนร่วมของชุมชน โดยกระทรวงสาธารณสุข โรงพยาบาลศรีสะเกษ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านแทง ตำบลซำ อำเภอเมืองศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษ
วิธีการดูแลสมองครับ
แล้วก็การกินการนอนครับผม
โอเค
แล้วก็การออกกำลังกายด้วยครับ
โอเคค่ะเยี่ยมมากตบมือให้พี่ตุ้นด้วยค่
ครับผม
กิจกรรมที่ทางชุดปฏิบัติการชุมชนยั่งยืนทำร่วมกับผู้เข้ารับการบำบัด
ะ
กิจกรรมเคารพธงชาติ ปฏิญาณตนเลิกยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด กิจกรรมผู้เข้าร่วมโครงการแนะนำตัวสร้างความคุ้นเคยกับชุดปฏิบัติการชุมชนยั่งยืน กิจกรรมกีฬาบำบัด กิจกรรมการมีส่วนร่วมทางศาสนาของชุมชน กิจกรรมการมีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชน การออกตรวจของสายตรวจในช่วงเวลากลางคืน เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยภายในหมู่บ้าน โดยร่วมกับผู้นำหมู่บ้าน และการตั้งจุดตรวจ จุดสกัด การเข้าออกหมู่บ้าน มีการจัดสายตรวจในการปล่อยแถวเคารพธงชาติ บริเวณหน้าสภ.ย่อยชุมชนยั่งยืนบ้านซำ ในช่วงเวลา แปดนาฬิกาของทุกวัน กิจกรรมโคกหนองนา โดยร่วมกับโรงเรียนบ้านซำโพ มีการจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อความยั่งยืนของชุมชนบ้านซำ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการจัดกิจกรรมตามโครงการดำเนินงานชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจร ตามยุทธศาสตร์ชาติ กิจกรรมปลูกต้นไม้ พืชผักสวนครัว ที่ศูนย์โคกหนองนา โรงเรียนบ้านซำโพ กิจกรรมออกเยี่ยมประชาชน โดยการติดตามรับใช้พระคุณเจ้าในระหว่างเดินบิณฑบาต
ที่เราทำตอนนี้คือหมู่หนึ่ง แต่ เมื่อ มันมันบ้านหมู่สองมันอยู่ติดกัน เออก็เลยเชิญทางผู้ช่วยตอนแรกเชิญผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ติดโควิด ติดกักตัวเออ ไม่ยังไม่ติดโควิด ก็เลยเชิญทาง บ้านโพเนี่ยให้ มาเข้าร่วม การดำเนินการโครงการนี้ด้วยกันก็คือ พี่น้องลูกหลานเราที่อยู่ในหมู่บ้านคนไหนที่เกี่ยวข้องยาเสพติด จะได้เอามารวมกันทำอยู่นี่
คิดว่าดีไหม คิดว่าดีไหมเนี่ยที่ท่านผู้การเชิญเข้ามาร่วมเนี่ยดีไหมครับ เออเอาถามกันตรงๆข้อมูล
ชุดปฏิบัติการชุมชนยั่งยืน ซึ่งอยู่ในขั้นตอนการปฏิบัติการ ตามขั้นตอนของโครงการทั้งการดำเนินการ และจะดำเนินการในห้วงเวลาที่เหลือ ให้สำเร็จตามโครงการต่อไป เพื่อความยั่งยืนของชุมชน และจะขยายโครงการนี้ไปยังหมู่บ้านอื่นๆ ในโอกาสต่อไป